สวัสดีครับ ทีมงานช้างให้ไทยแลนด์ changhai channel สวัสดีปีใหม่ครับผม ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับ ความเจริญและที่สำคัญนะครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บครับ ที่เหลือเรื่องเงินทอง เอ่อทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าสุขภาพเราสมบูรณ์แข็งแรงแล้วเนี่ย ก็ไม่ยากที่จะสร้างมันนะครับ ที่จะสรรหามันนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ สวัสดีครับ ครับช่วงปีใหม่นี้วันหยุดนะครับ ก็ ทางปางช้างกำมะลาก็ให้บริการ นักท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดเหมือนเดิมนะครับ ก็ อยู่กันด้วยความอบอุ่นครับ นะครับ นะครับ อยู่กับช้างที่แสนรู้ที่นิสัยดี กับการบริการของควาน ที่มีจรรยาบรรณนะครับ ในสไตล์ของทีมงานช้างให้ครับ
คอย
ชมที่ซีวิวนะครับ นั่งช้างชมซีวิว
คอยคอยคอย
ชมธรรมชาติ
คอยคอย
นะครับของบ้านเราครับ
คอยเดินคอยเดิน เดินช่วยเดินช่วยเพื่อมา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 
นะครับช้างทุกเชือกลูกค้าสามารถ ลงมานั่งคอ มาสัมผัสอย่างใกล้ชิดได้นะครับเนี่ยครับนี่คือ
เมื่อมาเมื่อเมื่อมา เมื่อมาคอยเมื่อมาเมื่อมา เมื่อมาคอยเมื่อ
การบริการ
คอยเมื่อมาคอย
แล้วก็เป็นจุดขาย
คอยช่วยช่วยมาช่วยมาช่วย
ในความน่ารักของช้าง
เมื่อมาเมื่อมา
แล้วก็การบริการของที่นี่ครับ ก็ควานช้างก็ มี
ได้
ใจในการบริการดูแลลูกค้าครับ ไม่ว่าจะการเก็บภาพ
ตอนนี้ผมจะเริ่มเก็บภาพเลยนะ
นะครับ นะครับ
One two three action วิดีโอครับ
บางมุมนะครับ
วิดีโอเริ่มครับ
ที่สวยๆงามๆของ
ว้าว
บ้านเราครับ
บิลิฟมา
Go go believe go
<laughs>
ไปไปไป
ไปไปเมื่อมาสายมาสายมาสายมา
ไปไป
เมื่อเมื่อมาเมื่อ
believe ไปไป ไปไป
เมื่อมาเมื่อมาเมื่อมา เมื่อมาคอยหน่อยคอยมาคอยมาคอยมา คอยสายมาสายมา สายมาเมื่อเมื่อมาเมื่อมา สายมาคอย คอยได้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  เมื่อมา เมื่อมาเมื่อมาเมื่อมา เมื่อมาเมื่อ
สุดหล่อ เด็กน้อย เด็กผู้ชายของพวกเราครับรายการเก้า
เมื่อมาเมื่อ เมื่อมาคอยคอยมา
วิดีโอให้ลูกค้าครับมาครับ
คอย เดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อย มา เมื่อมา เบื้องมาเบื้องมาเบื้องมาอยู่นี่เบื้องมา เบื้องมาเบื้องมา เบื้องมาฟ้ามาฟ้ามา ฟ้ามาคอย เดี๋ยวเซ็นเซอร์เดี๋ยวเซ็นเซอร์
ภาพบรรยากาศที่สวยงามมากครับ
เยี่ยมเลย มามา เบื้องมาเบื้องมาอย่ามาเลยอย่ามาเลยเบื้องมา
ก็
เบื้องมา
ปีเก่ากำลังจะผ่านพ้นไปนะครับ ปีใหม่กำลังจะเข้ามาครับ ขอให้ เอฟ ซี
เอา
ทุกท่านนะครับ
เอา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 
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญครับ
เอา
สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ